New Year New You เป็น exercise and fitness แล้วกันนะครับ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องการกินไปเนาะ
ค่ะ
กินยังไงให้ปีใหม่นี้เราห่างไกลโรคไปตลอดปีเลย กินยังไงให้ชีวิตเราเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายยังไงให้ไม่โยโย่นะครับ ออกกำลังกายยังไงให้คุณสุขภาพดีไปตลอดกาลโดยไม่ต้องมาเหนื่อยใหม่
อืม ค่ะ
นะฮะก็ให้กลับไปที่เดิมนะฮะกลับไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสำหรับใครที่ไม่ได้ฟังอาทิตย์ที่แล้วเนาะอันแรกคืออยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งเป้าหมาย นอกจากแค่ว่าฉันอยากจะลดน้ำหนักได้เท่าไหร่ หรือฉันอยากจะเอวไซส์อะไรนะครับ
อืม
มาเป็นการ shift ที่เปลี่ยนมาเป็นการตั้งเป้าหมายที่การลงมือทำ
ค่ะ
นะครับ instead of outcome นะ
อืม
แทนที่เราจะมองที่ผลลัพธ์อย่างเดียว ให้มองที่การลงมือทำหรือว่า execution
ค่ะ
นะครับ การ take action เรื่องออกกำลังกายต้องต้องปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับ คุณปุ๊กเป้ครับว่าออกกำลังกายเนี่ยเป็นยาวิเศษ
ค่ะ
นะฮะในเรื่องของสุขภาพที่ดีนะ อันนี้หมอไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าเฮ้ยจากจะผอมต้องออกกำลังกายหนักๆ อันนั้นอาจจะเป็นความรู้เก่า
อืม ค่ะ
นะครับ แต่ความรู้ใหม่เนี่ยถ้าเราออกถูกประเภทนะฮะออกถูกเวลาออกความเข้มข้นเพียงพอ
อืม ค่ะ
เราอาจจะไม่ต้องออกหนัก
ค่ะ
นะฮะเราอาจจะไม่ต้องไปวิ่งเป็นชั่วโมงนะครับ
อืม
อ่าแต่ทีเนี้ยเราต้องมีเป้าหมายการออกกำลังกายที่ชัดเจน ออกกำลังกายเนี่ยเพื่ออะไรนะฮะหรือฉันอยากจะสุขภาพดีปีใหม่เนี่ยเพราะอะไร
อืม
นะครับอ่าต้องต้องต้องมี why ทำไมเนี่ยทำไมต้องชัดเจนก่อนนะทำไมฉันถึงจะไปวิ่ง แล้วถ้าเกิดฉันอยากจะไปวิ่งไปวิ่งเพราะอะไร ฉันอยากลดน้ำหนักไหม
ค่ะ ค่ะ
ฉันอยากลดไขมัน หรือฉันอยากเพิ่มกล้ามเนื้อ หรือฉันอยากล้มยากนะหรือฉันอยากอายุยืนแล้วเที่ยวรอบโลกได้
อืม ค่ะ อืม
อ่า เราต้องมีเป้าหมายนอกจากแค่ว่าเอ้ยน้ำหนักสัดส่วนโอเคไหม
ค่ะ
พอทุกคนแน่นอนอยากมีน้ำหนักสัดส่วนที่ดี รูปร่างที่ดี แต่หลายคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ล้มเหลว
ค่ะ
ในระยะยาวนะ ในระยะยาวนะฮะมันแตกต่างกันที่ทำไมและระบบการลงมือทำนะฮะ system of action and execution
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเราไปกันต่อนะฮะอันนี้step แรก ออกกำลังกายทำไมอ่าเขียนออกมาเลย แล้วออกกำลังกายเพื่ออะไรแล้วจะออกกำลังกายยังไง
อืม ค่ะ
นะครับ หมอแนะนำสั้นๆ แบบนี้ว่าเน้นเรื่อง weight training นะครับ
ค่ะ
นะฮะยังไงกล้ามเนื้อหมอต้องบอกงี้ก่อนว่ากล้ามเนื้อเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุด
อืม
นะครับของเรื่องของชีวะนะเรื่องของ bio บ้างร่างกายของเรา
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าท่านเป็นผู้เริ่มสูงวัยหรือ สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะฮะอ่าคุณปูเป้ก็มีออกกำลังกายบ้างอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ บ้าง บ้างถึงน้อย น้อยที่สุด
<laughs> แต่ก็ถ้านับว่าเดินนะฮะเดินก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย
อ่า อ๋อเดินอันนี้เดินแน่นอนค่ะ
นะครับแต่เดี๋ยว อ่า ครับผมครับผมเดินให้มากขึ้นดังนั้นเราไปข้อที่สองก็คือแล้วเราจะออกกำลังกายแบบไหนนะฮะให้เริ่มจากง่ายที่สุดก่อน
ค่ะ
นะครับง่ายที่สุดก่อนอย่างเช่นหมอชอบอ่าระบบนี้ฮะเขาเรียกว่าการเอานิสัยมามาแพ็คติดกันหรือว่า habit stacking นะฮะ
อืม
habit stacking อย่างเช่น เวลาหมอแปรงฟันนะครับผมจะสควอตไปแล้วก็แปรงฟันไป
ค่ะ อืม
นะฮะ อ่านะฮะหรือว่าก่อนที่ผมจะชงกาแฟรอน้ำอุ่นเนี่ยผมก็จะลงไปวิดพื้น
ค่ะ
รอนะฮะประมาณสิบห้าวิน้ำชงกาแฟชงชาให้น้ำมันเดือดใช่ไหมฮะการน้ำร้อนเนาะอ่าหรือก่อนจะอาบน้ำก่อนจะอาบน้ำอุ่น
อืม ค่ะ
นะฮะแต่จริงๆหมออาบทั้งน้ำเย็นและน้ำอุ่นนะฮะ
ค่ะ
ผมก็ระหว่างที่รอให้น้ำมันอุ่นเนี่ยผมก็จะกระโดดตบนะฮะหรือเบอร์ปี้
อืม
นะครับหรือก็จะลันช์แต่ก็ดูห้องน้ำไม่ให้ลื่นแล้วกันนะครับระวังลื่นล้มถ้าจะทำในห้องน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบ อ่าเทคนิคง่ายๆนะฮะ habit stacking ว่าเฮ้ยเราทำอะไรอยู่แล้วไหมที่เราอาจจะต้องมีการรอแล้วก็มี body weight exercise พ่วงเข้าไปเลย
อืม ค่ะ
นะครับทำให้มันง่ายที่สุดก่อนนะฮะทำให้มันง่ายที่สุดแล้วก็มีอีกเทคนิคนึงนะฮะสำหรับใครที่แบบโอ้โหไม่ชอบออกกำลังกายเลยนะฮะหรือใครไม่ไม่ได้ติดก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งลองพิมพ์บอกหมอหน่อยว่าโอ้แบบไม่ชอบออกกำลังกายนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองง่ายๆเลยคืนก่อนหน้าเนี่ยครับ สมมุติพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะไปออกกำลังกายคืนนี้เราก็เตรียมเลยเตรียมรองเท้าเตรียมกางเกงเตรียมเสื้อผ้าเตรียมถุงเท้าแบบ ออกจากห้องนอนปุ๊บแล้วเจอเลย
อืม
นะฮะออกจากห้องนอนปุ๊บแล้วใส่ได้เลยแล้วเราก็สามารถออกได้เลยนะครับเราเริ่มจากแค่ห้านาทีก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเราต้องเริ่ม ให้ได้ก่อน
ค่ะ
นะฮะแล้วเราค่อยๆเพิ่มความยากเพิ่มความท้าทายเข้าไป
อืม
นะฮะอย่าเพิ่งแบบโห New year New you New resolution ฟังหมอโอ๊คมาไปสมัครฟิตเนสจ้างเทรนเนอร์จะต้องไปซ้อมเป็นชั่วโมงขับรถก็ต้องไกลคิดไปคิดมา เหนื่อยแล้ว
อ่า
ไม่ได้เริ่มถูกไหมครับอ่าอันนี้ก็ก็ลองเริ่มแบบง่ายที่สุดนะฮะแล้วก็เตรียมตัวล่วงหน้าไว้
ค่ะ อืม
นะครับ ข้อต่อไปฮะ เขียนออกมานะฮะแล้วก็แปะไว้หน้าประตูว่าฉันจะออกอะไรบ้างนะฮะขอเป็น checklist นะฮะ
อือหือ
หรือเอาง่ายๆเลยใครที่แบบไม่มีฟิตเนสไม่เป็นไรนะครับเราสามารถออกกำลังกายที่ไหนก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ขอเน้นเป็นการที่เราจะได้ใช้กล้ามเนื้อนะฮะเนื่องจากเรื่องของชะลอวัยกล้ามเนื้อเนี่ยสำคัญ
อืม
อาจจะมากที่สุดเลยก็ได้ในเรื่องของทรัพยากรนะครับของร่างกายดังนั้นเราสามารถซ้อมในห้องนอนได้นะฮะท่านผู้ฟังครับก็คือตื่นนอนมากระโดดตบสักสิบที
ค่ะ อืม
นะฮะหรือจะวิ่งอยู่กับที่ก็ได้นะเออการเร่งระบบเผาผลาญนะฮะการที่เราจะมีอายุได้ยืนขึ้นเนี่ยเราต้องเคลื่อนไหวให้มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเดินอย่างเดียวก็ได้แต่ถ้าเราแบบ
ค่ะ
โหมีการให้หัวใจเต้นเร็วมากขึ้นมีความเข้มข้นมากขึ้นในระยะเวลาสั้นๆได้ ก็จะดีกว่าแค่เราเดินอย่างเดียวนะครับแต่ไม่ต้องทำนานนะแค่เราทำแค่หนึ่งนาทีแล้วเราหอบเนี่ย
ค่ะ
ก็ดีพอนะครับก็ดีพอนะ
ค่ะ
อันต่อไปครับคุณปูเป้อันนี้อาจจะเหมาะสำหรับคุณปูเป้ก็ได้นะฮะหรือใครที่อยู่ในออฟฟิศนะครับเนาะแล้วมีเวลาพักแบบชั่วโมงหนึ่งสักห้านาทีหรือเราสามารถให้ mini break ตัวเองได้ก็อยากจะเชื้อเชิญนะครับให้ท่านผู้ฟังเนี่ยแบ่งเวลาห้านาทีต่อหนึ่งชั่วโมงนะฮะลุกไปหยิบน้ำนะครับลุกนั่งนะฮะหรือเดินนะฮะออกออกไปเดินสักสามนาทีหรือหนึ่งนาทีเดินรอบออฟฟิศนะฮะอย่านั่งนานจนเกินไป
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับตอนนี้มันมีงานวิจัยใหม่นะฮะท่านผู้ฟังครับเรื่องของ sitting is the new smoking นะฮะการนั่งนานๆเหมือนเป็นการสูบบุหรี่นะครับอาอาจจะไม่ได้หมายความว่าเราได้รับควันพิษนะแต่หมายถึงว่ามันมีงานวิจัยที่บอกว่าถ้าเรานั่งนานๆแล้วไม่เคลื่อนที่เลยนะฮะพบความสัมพันธ์กับอายุที่สั้นลงแล้วก็พบความสัมพันธ์กับโรคเรื้อรังที่มากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอ่าดังนั้นอย่านั่งแช่นานเกินหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
นะครับหรือถ้าเกิดท่านเป็นผู้บริหารองค์กรอยู่นะครับ
ค่ะ
อยากจะเชื้อเชิญให้ท่านเนี่ยสร้างกฎว่าหนึ่งชั่วโมงให้พนักงานท่านเดินรอบออฟฟิศสามนาที
อืม
นะครับแล้วหมอรับรองว่าองค์กรท่านจะเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
สุขภาพองค์กรท่านจะดีขึ้นแน่นอนนะฮะอันที่สี่ครับคือการสร้างระบบนะฮะการเคลื่อนที่อย่างที่หมอบอกเนี่ยก็คือตั้งนาฬิกาไว้เลย
ค่ะ
สามถึงห้า นาทีจะ squat อยู่กับที่ก็ได้นะ
ค่ะ
เออถ้าเกิดเขาแบบเฮ้ยจะเดินกันทั้งออฟฟิศเลยมันก็แลดูตลกอ่ะก็อ่ะก็ลองลุกนั่งอยู่กับอยู่กับที่
ค่ะ
chair squat
ค่ะ
นะฮะสักยี่สิบที
ค่ะ
นะครับหรือใครที่แบบโห chair squat ไม่ไหวเลยก็ก็พยุงตัวเองนะ
ค่ะ
พยุงตัวเองนะครับแล้วก็พยายามฝึกนะฮะนะใครที่ดูในไลฟ์อยู่นะผมทำให้ดู
ค่ะ อ่า
<laughs> squat ขึ้น squat ลงนะฮะ
อ่าอันนี้ต้องเก้าอี้แบบแน่นแน่นหนานะ
อ่ะ ก็
ไม่ใช่เก้าอี้ติดล้อเลื่อน เดี๋ยวจะยิ่งไถลเซอะไรไปใหญ่
อ่าใช่ขอขอเก้าอี้ที่มัน stable นิดนึง
ค่ะ
นะครับนะฮะก็คืออันนี้ข้อที่สี่แต่จริงๆเราได้หมดเลยนะเราจะยกแขนนะครับเราจะบิดตัวนะฮะเอาเอาให้หลากหลาย
อืม ค่ะ
นะครับนะเราหรือเราจะลงไปวิดพื้นถ้าเราทำได้ก็ก็แล้วแต่นะฮะเอาที่เราทำได้แต่อยากให้ใช้กล้ามเนื้อให้ได้หลายๆมัดนะครับอ่าข้อที่ห้านะฮะอันนี้ท่านผู้ฟังทุกคนเมสเตอร์ทุกท่านฝากกันบ้านข้อนี้ก็คือฝึกนะฮะการลงไปเหมือนนั่งยองๆกับพื้นให้ได้นะครับจินตนาการเหมือนโถส้วมที่เป็นแบบไม่ใช่โถส้วมนั่งนะครับคุณปูเป้อ่า
ค่ะ
squatting toilet นะฮะ
เขาเรียกว่าส้วมแบบนั่งยองๆใช่ไหมส้วมซึม
อ่า อ่า
อืมคอห่านนะนั่งคอห่านแต่อันนั้นเนี่ย
น่าจะใช่ครับ อ่านั่นแหละ
คือคุณหมอบอกหน่อยเพราะว่าคนไทยเราไม่มีปัญหาเพราะว่าสมัยเรียนแต่ปูเป้ไม่แน่ใจว่าโรงเรียนปัจจุบันเขาได้เปลี่ยนมาเป็นแบบนั่งกันหมดแล้วหรือยังแต่สมัยปูเป้เรียนคือนักเรียนเนี่ยต้องเจอกับคอห่านส่วนใหญ่ในโรงเรียนเพราะฉะนั้นพวกเราคือโปรอยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าคุณหมอเชื่อไหมคนฝั่งยุโรปอ่ะเขานั่งแบบคอห่านไม่ได้เขาทรงตัวไม่ได้นั่งแล้วเขาจะแบบหงายเก๋งแล้วกลายเป็นว่าการที่นั่งแบบคอห่านอ่ะคือมันดีที่สุดสำหรับการปล่อยอุนจี้ของเราเพราะว่าถ้านั่งแบบชักโครกอุน่จี้มันเหมือนจะโดนล็อกใช่ไหมฮะ
นะฮะ ใช ใช่ครับใช่ครับ ครับก็เอ่อที่หมอพูดเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความว่าให้เราไปนั่งอึคอห่านนะฮะแต่ว่าให้เราฝึกใน
ค่ะ
position นั้นให้ได้นะฮะก็คือลงไปนั่งแบบ
ค่ะ
stable ให้ได้
อืม
ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับคือคนไทยเราเนี่ยที่คุณปูเป้พูดมาถูกต้องเลยสมัยก่อนหมออยู่โรงเรียนไทยก็ ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะฮะแต่ตอนเนี้ยมันไม่ค่อยมีแล้วแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรา
อ่า ค่ะ
lose mobility หรือเราสูญเสียความยืดหยุ่น
ค่ะ
และความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อขานะฮะแล้วการทรงตัวในการลงไป
อืม
deep squat
ค่ะ
นะฮะแล้วท่า deep squat เนี่ยเป็นท่าที่ทุกเพศทุกวัยนะครับควรจะทำให้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่ว่าเราจะอายุสิบกว่าหรือเราจะอายุหกเจ็ดสิบ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่เพิ่งสาม สี่ ห้าเลขสามเลขสี่เลขห้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ควรฝึกนะฮะลงไป deep squat ให้แบบ ให้นิ่งอ่ะนะฮะให้แน่นแล้วก็ลุกขึ้นมายืนให้ได้เหมือนเด็กอะครับเหมือนเด็กจะลงไปหยิบของแล้วก็ลุกขึ้นมายืนให้ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเป็น natural movement ท่าหนึ่ง
ค่ะ
นะเป็นเพียงท่าหนึ่งที่หมอยกตัวอย่างนะครับจริงๆมันมีอีกเยอะมากเลยนะครับอย่างเช่นยกกระเป๋าขึ้นมาเหนือหัวนะฮะจะเป็นการซื้อดัมเบลหนึ่งกิโลมาแล้วก็ยกข้างๆแบบนี้
อืม ค่ะ
นะครับ
อ่าเหมือนเราขึ้นเครื่องบินแล้วเรายกกระเป๋าอย่างนี้ใช่ไหมคะยกกระเป๋าไปเก็บที่ข้างบนอืม
เหมือนจินตนาการว่าเราจะไปเที่ยวแล้วเรา อ่าใช่ ใช่นะฮะแต่เราต้องดูต้องดูว่าแขนเราเนี่ยมันเป็นเส้นตรงไปข้างหลังได้ไหมเพราะบางคนไหล่ติดฮะคุณปูเป้บางคนไหล่อยู่แค่นี้บางคนยกมือขึ้นมาแล้วไหล่ติด
ค่ะ อ๋อเหรอฮะ
นะอันนี้เราอาจจะต้องไปยืดหัวไหล่
โอเค
อ่าเวลายกนะไหล่เราต้องอยู่หลังหูนะฮะนี่เห็นไหมอยู่หลังหูหรือไปข้างหลังให้ได้
อืม อ๋อ ค่ะ
นะฮะ mobility ต้องต้องได้ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้อาจจะต้องไปยืดโหนบานประตูเพิ่ม อ่าท่าที่สามอ่าให้อีกท่าหนึ่งคือท่า
อืม
farmer's walk นะฮะ farmer's walk คือเหมือนหยิบดัมเบลขึ้นมา
ค่ะ
สองข้างนะฮะอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็เดิน นะฮะหมอทำให้ดูใครดูในไลฟ์นะฮะแล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะหยิบหยิบดัมเบลมาแล้วก็เดินไปกลับไปสิบ
ค่ะ
ไปสิบเมตรกลับสิบเมตร
เหมือนเรา
นะฮะอันนี้เหมือนเวลาเราไปเที่ยว
เหมือนเราหิ้วของหิ้วถังน้ำประมาณเนี้ยว่าเออเราหิ้วถัง
เราต้องยกกระเป๋า อ่า
คือสมมุตินะในสมัยก่อนเราอาจจะต้องยกอะไรอย่างนี้เยอะๆในการขนข้าวของอะไรเงี้ยก็อ่ะลองถังน้ำที่บ้านดูก็ได้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆสิบเมตรใช่ไหมคุณหมอไปกลับ
ใช่ ก็ได้หมดเลยครับคือถ้าคุณมีพื้นที่ว่างยี่สิบเมตรได้หมดเลยถือเดินไปเรื่อยๆจนจนมือหลุดอ่ะจนมือแบบไม่ไหว
อืม ค่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าฝึก grip strength ใช่
ค่ะ
grip strength trapezius strength นะฮะแล้วก็เรื่องของ
อืม
core muscle ด้วยกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับซึ่งมันมีอีกเยอะเลยนะให้เพื่อนๆ
อืม ค่ะ
search ใน Google ว่าอ่า natural body weight movement
ค่ะ
นะครับที่ใช้ weight weight พ่วงขึ้นมานะฮะข้อต่อไปคือฝึกเนี่ยให้ได้
ค่ะ
วันละท่า
ค่ะ
หรือวันเว้นวันก็ยังดี
อืม
นะครับแต่เราต้องเขียนออกมาเลยนะจันทร์ท่านี้อังคารพุธพฤหัสศุกร์ท่าไหน
ค่ะ
นะครับเอาแค่วันละหนึ่งหรือวันเว้นวันหนึ่งก็ได้
ค่ะ
นะครับห้ามทำให้มันยากจนเกินไป
อืม
นะฮะอันนี้สำหรับมือใหม่นะวันนี้เราเน้นมือใหม่
ค่ะ
อย่าทำให้มันยากแล้วเครียดจนเกินไปเพราะเราจะไม่อยากทำแล้วเราก็จะหยุด
อือฮึ ค่ะ
นะครับข้อต่อไปทำยังไงให้มัน stick กับเราตลอดปีให้มันอยู่กับเราตลอดปีก็คือเริ่มไปติดตามเพจออกกำลังกาย
ค่ะ
นะฮะเริ่มไปติดตามกูรูเรื่องฟิตเนสหรือว่าติดตามหมอโอ๊คหรือใครก็ได้นะฮะที่พูดถึงเรื่องสุขภาพหรือเรื่องออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
แล้วค่อยๆกด unfollow เพจกินเพจแบบกินส่งมาให้เราตอนดึกๆนะฮะ
<chuckles> อา ค่ะ
อันนี้มีมีมีผลเยอะนะฮะ
ใช
การที่เราจะใช่นะฮะอ่าข้อสุดท้ายครับก็คือหาเพื่อนนะฮะหาเพื่อนร่วม
่
journey ไปกับเราหาเพื่อนร่วม exercise journey ไปกับเราแล้วก็บอกเพื่อนว่าฉันอยากจะเปลี่ยนตัวเองมาเปลี่ยนตัวเองไปกับฉันไหม
อืม
นะฮะอันนี้แถมให้อีกข้อหนึ่งก็คือตั้งตัวตนใหม่
ค่ะ
identity ของเรา
อืม
นะครับอย่าอย่าเราต้องหาตัวตนใหม่นะฮะเราต้องมีตัวตนเป็นคนรักการออกกำลังกายเราต้องมีตัวตนเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกวัน
ค่ะ อืม
นะครับไม่ใช่ว่าเราอยากผอมเราต้องไปออกกำลังกาย
ค่ะ
อันนั้นคือพาราไดม์เก่า
ค่ะ